เกษตรบ้านนอกสวัสดีค่ะ คลิปนี้เกษตรบ้านนอกกสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงการปลูกพืชแบบผสมผสานเด้อจ้าว่า ในไร่ในสวนของเฮานี่ นอกจากปลูกฝรั่งกิมจูเนาะจ้ากับส้มโอแล้วเฮาก็ยังปลูก พืชหมุนเวียนแซมเด้อจ้าเพื่อว่า เป็นรายได้เสริมเนาะ นอกจากจะได้ขายฝรั่งแล้ว นี่ต่อไปเฮาก็สิได้ขายฟักทองจ้าพี่น้อง นี่เป็นหน่วยเราเด้อจ้า ฟักทอง ปลูกแซมในร่องส้มโอเด้อจ้ากับร่องฝรั่งกิมจู เพราะว่าเฮาเป็นระบบน้ำพุ่งนะจ้ะน้ำก็จะกระจายตัวไปฝั่งนั่นฝั่งนี้อยู่แล้วเฮาก็เลยเอา ฟักทองมาปลูกแซมจ้ะ ใส่หลุมละสองสองเม็ดเด้อจ้ะตอนปลูกนะ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วจ้ะ นี่ เริ่มติดลูกแล้ว แล้วก็เทิงร่องส้มโอเด้อจ้ะ ก็ปลูกมะเขือเทศอีกจ้ะพี่น้อง ตรงใดว่างก็คือแซมไปเลยจ้ะ แถบนี้ก็จะปลูกเป็นมะเขือเทศเด้อจ้ะ มะเขือเทศส้มมะขี้เคี้ยบ้านเฮานะพี่น้องใส่ตำส้ม ได้กินก็กินจ้ะพี่น้องถ้าเหลือก็ขายเด้อจ้ะนี่ ก็สิปลูกแซมไปเรื่อยๆจั่งซี้ นี่ฟักทองก็ลูกงามเด้อจ้ะ เดี๋ยวพายางเบิงฟักทองจ้ะ ช่วงที่เฮาปลูกฟักทองนะจ้ะมันสิ เลื่อยไปเรื่อยๆนะพี่น้องเท้าเคี้ยไปเรื่อยๆก็เฮ็ดให้ ยังตัดหญ้าบ่ได้เด้อจ้ะนี่ร่อง ร่องใดที่เฮาปลูกฟักทองไว้เฮาก็สิยังบ่ตัดหญ้า ให้ได้เก็บผลผลิตฟักทองออกขายก่อนจ้ะค่อยสิตัดหญ้าเนาะ เพราะว่าตัดไปก็ ถืกเคี้ยฟักทองจ้ะพี่น้องถืกเคี้ยมักอึขาด ตรงที่เราตัดก็มีอั่น มีขาดอยู่จ้ะก็สิรกแหน่ ก็มีอันต้นงามต้นบ่งามเด้อจ้ะ ฟักทองนี่ก็ปลูกเองขายเองนะจ้ะ ปลูกกินพร้อม คัน มันเป็นหน่วยดกหน่วยหลายก็สิขายนำเด้อจ้ะนี่ฟักทองพันธุ์ลายข้าวตอก พันธุ์นี้เราก็เคย ปีที่แล้วปลูกขายมาแล้วจ้ะ ก็เป็นพันธุ์ที่ รสชาติหวานมันเด้อจ้ะแซ่บ ลายข้าวตอกจ้ะพี่น้องผู้ใดอยากปลูกปลูกพันธุ์นี้เลย มันแซ่บดีเด้อจ้ะ อันนี้ก็เป็นหมักหยังบุนะหมักแตงบ่งามจ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งร่องถัดไปจ้ะ นี่จ้ะฟักทองก็สิซ่อนอยู่ในป่านี่เด้อจ้ะในหญ้ารกๆนี่ ก็มันบ่ค่อยดกจ้ะ ตอนนี้ก็เป็นเคียละหน่วยอยู่เด้อพี่น้อง หน่วยอ่อนๆอยู่เลยจ้ะ บ่ดก เป็นจั่งปีกายนี่ปลูกนี่ดกบักคักเลย เคียหนึ่งสามสี่หน่วยขึ้น นี่ค่ะ หรือว่าจั่งใด ปุ๋ยก็ให้อยู่เด้อจ้ะ เพราะว่าให้ปุ๋ยฝรั่งนี่ก็ให้ปุ๋ยฟักทองพร้อมกันเลย แต่ก็บ่ค่อยดกเพราะว่าเขาสลัดลูกเนาะจ้ะ อากาศก็สิแบบว่า อั่น ร้อนร้อนหนาวหนาว สลับกันไปมาแต่ละมื้ออากาศบ่คือกันจักเที่ยเนาะจ้ะ ก็เลยเฮ็ดให้ฟักทองน่ะ ติดลูกบ่ดีเด้อนะจ้ะ จะติดประมาณอั่นต้นละลูกอยู่ตอนนี้ ฝรั่งก็มีสลัดลูกคือกันเด้อจ้ะ อาจจะเป็นเพราะอากาศนำเนาะพี่น้อง ทั้งร้อนทั้งหนาว นี่จ้า ก็ผู้ใดที่เฮ็ดเกษตรอยู่เด้อจ้ะ ผสมผสานเฮาได้เดินระบบน้ำแล้ว ถ้าเป็นระบบน้ำพุ่งจั่งซี้ก็ปลูกแซมไปเลยจ้ะพี่น้อง จะได้บ่เสียพื้นที่เนาะ นี่ มีพื้นที่ว่างเฮาก็ปลูกแซมไปเลย ได้ประโยชน์หลายอย่างเด้อจ้ะ เอาฟักทองออกเราก็จะหาพืชอย่างอื่นมาแซมอีกคือเก่านะจ๊ะพี่น้อง เพื่อเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งจ้ะ มีฝรั่งขาย มีพืช มีผักขาย หมุนเวียนไปเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นไอเดียเด้อจ้ะ เพื่อผู้ใดอยาก อยากจะปลูกนะจ๊ะ พืชผักแบบผสมผสาน นึกบ่ออกว่าสิปลูกอะหยังกะ ปลูกฟักทอง ปลูกแฟง ปลูกพืชที่เป็นแบบ เป็นไม้เลื่อยอะจ้ะ เลื่อยไปนำพื้นจั่งซี้ก็ได้เนาะ ค่อยสิบ่งำกันหลายเนาะจ้ะ เพราะว่าฝรั่งกิมจูเขาก็ขึ้นด้านบนกะ ฟักทองเขาก็เลื่อยอยู่ข้างล่างเนาะจ้ะ ก็ปลูกปนปนกันได้พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามรับชมเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องเกษตรบ้านนอกในเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ